สวัสดีค่ะ วันนี้กล้องสั่นนิดนึงนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยคือใช้มือแล้วก็ถือมือเดียวอัดนะ ก็เลยจะไม่เข้าทางแล้วก็จะไม่มีการตัดต่อในคลิปนี้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็จะมาบอกกันว่า เราจะมาลดล้างสต็อกครั้งยิ่งใหญ่กันนะคะ คือแบบคนจองเกือบทั้งร้านแต่ก็ไม่ไม่โอนกันนะคะ ก็เลยจะมาลดล้างสต็อกให้ดูกันเลยนะ จะเป็นลดราคานะคะ คือรถอื่นจะเข้ามาแล้วก็แบบ ของรถนี้ยังขายไม่หมดนะ ก็เลยจะมาลดล้างสต็อกกันนะคะ แล้วก็เราก็จะบอกว่าเราจะเลิกขายสกุชชี่แล้วนะคะ ก็รีบรีบมาซื้อกันด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะ คือจะไม่ได้ตัดต่ออะไร เพราะว่าเราใช้กล้อง original ของ iPad เราอัดนะ มันก็ไม่มีการตัดต่ออะไรเลยนะ โอเค พูดเนี่ยไม่พูดมาแล้วนะคะ ก็จะมาดูตัวแรกค่ะ ก็ จะเป็นนี่ค่ะ อีทมีนะคะ รีบอ่านนิดนึงนะคะ เพราะว่ากล้องมันอัดไม่ได้นานนะ เป็นสีเขียวรสแล้วก็เป็นสีเขียว แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นสีฟ้านะคะ อันนี้นะคะราคาสามสิบบาทนะคะ จากสี่สิบบาทนะ แล้วก็เป็นเอ่อนี่ค่ะ เกี๊ยวซ่านะคะ คือไม่มันลดแล้วอะคือถ้าลดมากกว่านี้ไม่รู้จะเอากำไรจากไหนแล้วนะคะ ก็เป็นนี่ค่ะ เกี๊ยวซ่าราคาสามสิบบาทนะคะ ต่อไปเป็นหัวคิตตี้สี นี้กับสีนี้นะคะชมพูนะ อันนี้ราคายี่สิบห้าบาทนะ ชิ้นละยี่สิบห้าบาท แล้วก็เป็นนี่ค่ะ นี่ เท้าแมวนะคะราคายี่สิบห้าบาทนะ ไม่ค่อยโฟกัส แล้วก็เป็น เป็นที่บ้านกุดิธรรมานะคะยี่สิบห้าบาท อันนี้คือแบบ ไม่โอนคือจองนานแล้วมากเลยนะ อันนี้ราคา เอ่อสามสิบบาทนะคะ จากสามสิบห้าบาทคือลดหมดเลยนะ แล้วก็เป็นอันนี้ค่ะ พวกเค้กพวกนี้นะคะ ราคาห้าสิบบาทหมดเลยนะ นี่นะคะ โอเคประมาณนี้นะคะ โอเคก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะคะลดล้างสต็อกนะคะ เดี๋ยวทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ข้างใต้คลิปนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย